พาคุณผู้ชมไปดูการขับรถย้อนศร ถ้าขับรถย้อนศรเนี่ยเราจะเห็นมอเตอร์ไซค์เยอะนะน้องแอนไฟนะเวลาขับรถไปขับรถมาเมื่อเช้าที่ออกมาเหมือนกันเจอมอเตอร์ไซค์ย้อนศรมาเลย
อืม ค่ะ เพิ่งเจอเลยใช่ไหม ค่ะ
ทางที่เราไปตรงไปเนี่ยแหละแต่ว่าย้อนศรไหลทางกลับมานะครับอันนี้ก็อันตรายแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าเมื่อวานนี้เกิดเหตุรถเก๋งย้อนศร
ค่ะ
ไม่ใกล้ไม่ไกลย้อนไป1 กิโลครับ
โห
ยาวๆกันเลยนะครับ
ยาวมาก
ค่ะ
การย้อนศรในครั้งนี้ทำให้คนขับมาเนี่ยตกอกตกใจกันเลยนะครับแล้วก็แปลกใจกันว่าเอ๊ะทำไมเธอถึงขับรถย้อนศรได้ไกลขนาดนี้ครับ เนี่ยครับ งงไหมฮะอ้าวนี่เราไปทางเดียวกันแต่เราอยู่คนละฟากฝั่งเลนครับเลนถนนแล้วโอ้โห
เอ๊ะสรุปวิ่งเลนไหน
กลางวันแสกๆวิ่งเลนขวาสุดของด้านอีกด้านหนึ่งฮะ
อุ้ยไม่ใช่ถนนในหมู่บ้านด้วยนะ พี่บ๊อบนี่มันถนนหลวงเนาะ
ถนน เส้นทางหลวงเลยแหละ
ถนนใหญ่เลย ถนนใหญ่เลย ไม่ใช่ในซอย
นี่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ขับตามต่อไม่ได้เพราะว่าติดไฟแดงนะครับอีกคันหนึ่งก็ไปติดไฟแดงแต่ติดฝั่ง ด้านข้างๆตรงข้าม
ค่ะ
ผมว่ารถที่ขับสวนมานี่งงนะฮะ
โอ้โห
งงเลยว่าเฮ้ย
เอ๊ะสรุปเลนไหน
โอ้
แล้วพอขับมาเลนนี้เสร็จค่ะนี่ปาดไฟแดงไปเลย
นี่แล้วเลี้ยวขวาด้วยเอ้ยเลี้ยวซ้ายขออภัย
เลี้ยวซ้ายไปเลยนะคะ
เลี้ยวซ้ายปาดทุกเลนเลยนะครับเอาละที่เป็นแบบนี้รถเก๋งสีดำคันนี้ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนเพราะว่าเนี่ยครับระหว่างถ่ายเนี่ยมองไม่ชัดนะครับ
ค่ะ
ขับรถย้อนศรไปเขาบอกว่าไกลกว่า1 กิโลเมตร
โห
เส้นนี้เส้นสายหลักด้วยครับสายสระบุรีหล่มสัก แล้วก็ได้เลี้ยวนะครับตรงบริเวณสี่แยกไฟแดงเข้าตลาดหนองไผ่ คนที่ใช้เส้นทางนี้ งงเป็นไก่ตาแตกทั้งคนที่ขับรถทางเดียวกับรถย้อนศรและคนที่ขับรถสวนมา
ค่ะ
งงจริงๆครับ
เออ
แล้วก็ทำให้คนเนี่ยต้องหักรถ หลบจ้าละวันเลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง 8 โมงเช้าของวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาล่าสุดเมื่อวานนี้ครับตำรวจสน.หนองไผ่เรียกตัวคนขับรถคันนี้มาแล้วนะครับมารับทราบข้อกล่าวหาหญิงวัย 67 ปีเป็นชาวจังหวัดพิจิตร เธอก็เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็รับสารภาพครับว่าเธอขับรถย้อนศรจริงๆจำนนด้วยทั้งหลักฐาน
ค่ะ
แล้วก็ให้การสารภาพอย่างตรงไปตรงมา เขาบอกว่าที่เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ 6 เนี่ยเพราะเนื่องจากว่าเธอมาหาพี่สาวที่เพชรบูรณ์ครับที่ตำบลท่าแดง เธอมาขออภัยครับเธอจะมาหาพี่สาวที่ตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพอมาถึงสี่แยกตรงเนี้ย มาเลี้ยวซ้ายเข้าทางถนนคู่ขนานแล้วก็มาเลี้ยวขวาเข้าทางเส้นหลัก แต่เนื่องจากเธอบอกว่าเธอเป็นคนต่างถิ่นครับ มาหาพี่สาวเนี่ยไม่ได้มานาน2 ปีแล้วและทุกครั้งเวลาถ้าจะมาหาพี่สาวเนี่ยจะมีหลานชายนั่งมาด้วยครับเป็นคนขับรถพามาครั้งนี้หลานชายไม่ว่างเธอขับมาเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
พอขับมาเองก็งงๆมึนๆเอ๊ะจำทางไม่ได้บ้างเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกบ้างปรากฏว่าทำให้เธอขับรถเลี้ยวไปแล้วมันไปเข้าเลนสวนทางเขาครับ
อืม ค่ะ
แล้วกลายเป็นขับรถย้อนศรและเธอบอกว่าเอ๊ะไอ้คันที่จะเดินไปข้างหน้าก็ยังไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่าจะถอยหลังก็ลำบาก
อืม อืม
พอขับไปแล้วเอายังไงดีล่ะ
ก็ต้องไปต่อ
ตัดสินใจ ขับไปตลอดทางนั่นเลยแหละ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงแยกไฟแดง รู้นะว่าขับรถย้อนศรอยู่แต่จะถอยรถมาเต็มไปหมดเลยไม่รู้จะทำ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงเอาลุยต่อไปแล้วกันนี่ฮะ
ต้องจบงานนี้ให้เร็วที่สุด
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ดูครับ
โอ้ย ค่ะ
ไม่ได้ถึงยูเทิร์นก็นี่ก็เลี้ยวได้ ก็เข้าไป ก็กลายเป็น นั่นไปเลย ผิดทางไปเลย
แล้วเรามารู้ตัวอีกทีตอนไหนครับ
มาถึงมาที่รถสวนมานี่แหละบอกมันผิดนี่นะคิดว่ามันไปได้คงจะผ่าไปกลางเลยได้อะไรอย่างนี้ไง
คือตอนนั้นมันเป็นสัญญาณไฟแดงเนาะรถยังไม่ผ่านมาใช่ไหมครับเราก็เลยเลี้ยวขวาไปเลย
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ
แล้วพอเลี้ยวขวาไปแล้วเจอรถตกใจไหมครับ ตอนรถที่ว่าสัญญาณไฟเขียวมา
ใช่ตกใจตรงที่รถผ่านมา
ครับ
อ้าวเข้าเลนผิดไปแล้วประมาณนี้
อ๋อ ก็เลยรู้ตัวว่าเขาเลนผิดแล้ว
จ้ะ
เข้าใจเธอนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะหลงทางแบบมึนๆงงๆแล้วแบบไม่รู้จริงๆเนี่ยเวลาขับเลี้ยวเข้ามาเส้นนี้
อืม ค่ะ
อ๋อมันเป็นเส้นคู่ขนานหลายๆเลนทั้งสองฝั่งเลยทั้ง
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ฝั่งนอกและฝั่งใน และเธอขับมาเนี่ยตอนแรกยังไม่ค่อยมีรถไงครับก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ามันเป็นรถฝั่งตรงข้ามเหรอ
มันไม่มีรถสวนมาเนาะ อาใช่
มันเป็นเลนฝั่งตรงข้ามหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับพอขับมาแล้วคราวนี้แหละรู้แล้ว
ค่ะ เนี่ยเริ่มมีรถแล้ว
และเธอก็ขอโทษสังคมนะครับที่ทำผิดแบบนี้
ค่ะ
มันพลาดจริงๆเธอบอกอย่างนั้นนะครับตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาแล้วครับ
อืม
ขับรถ ไปในทิศทางที่ไม่ได้กำหนดหรือว่าขับรถย้อนศร
ค่ะ
แล้วก็ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรจริงๆมันติดไฟแดงครับ
อืม ค่ะ
แต่พอติดไฟแดงฝั่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องเอาละต้องไปแล้วล่ะ
คนละฝั่ง อืม ค่ะ
นะครับก็เปรียบเทียบปรับไปเป็นเงิน 1,000 บาทนะครับโอ้โห
ดีไม่เกิดอุบัติเหตุเนาะ
คือเรื่องนี้คนวิจารณ์กันเยอะนะคะหลังจากที่คลิปเผยแพร่ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรอยากฟังคำชี้แจงวันนี้เราทราบคำตอบแล้วอาจจะไม่คุ้นชินทางนะคะ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายก็ต้องปรับนะคะตามกฎหมายต่อไป 1,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว